สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ The Rich Man Podcast ครับ วันนี้ผมได้เจอบทความหนึ่งนะฮะที่ได้จากหนังสือวิธีคิดที่ทำให้ชีวิตคุณแตกต่างและประสบความสำเร็จครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะเขาก็บอกว่าการประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่ธรรมดาครับมันเกิดจากการมองโลกที่แตกต่างนะฮะซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะของคุณจอร์จชิมดีโพซาดานะครับแล้วก็คุณเอลเซนซิงเกิลเนี่ยเขาได้นำเสนอแง่คิดแล้วก็ในเรื่องของการกระตุ้นให้คุณเนี่ยคิดแบบไม่เหมือนใครนะครับเพื่อเดินทางสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใครด้วยนะฮะและต่อไปนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเนื้อหาที่ผมสรุปมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับซึ่งมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับข้อหนึ่งนะครับการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นเป้าหมายที่ใหญ่เพียงพอที่จะท้าทายคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณนะครับมุ่งมั่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับการปรับตัวต่อเป้าหมายนั้นๆนะครับซึ่งเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมองทิศทางและทำให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นไปได้โดยมีมุมมองที่ชัดเจนครับตัวอย่างนะครับเช่นการที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณอีลอน มัสก์เนี่ย ซึ่งคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะเขาเป็นผู้ก่อตั้ง Tesla แล้วก็ SpaceX นะครับซึ่งหลายท่านก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะสำหรับคุณอีลอน มัสก์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและใหญ่โตนะครับการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เพียงพอเนี่ยมันจะท้าทายแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเป็นจริงนะครับโดยคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะได้ตั้งเป้าหมายในการพัฒนายานอวกาศนะครับเพื่อส่งคนไปยังดาวอังคารแล้วก็ได้มีการผลิตรถไฟฟ้านะครับซึ่งเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะช่วยชักชวนให้เขาเนี่ยทำงานอย่างหนักเพื่อให้เกิดความสำเร็จในโครงการต่างๆของเขาได้นะครับข้อสองครับความสำคัญของการทำงานร่วมกันนะครับซึ่งในการร่วมมือกับผู้อื่นและเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นเนี่ยนะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยได้รับแง่มุมและความคิดที่แตกต่างนะครับมันเป็นที่มาของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรมต่างๆนะครับตัวอย่างนะครับเช่นคุณบิลเกตเนี่ยเขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเมื่อพูดถึงการยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้จากมันเนี่ยโดยคุณบิลเกตนะครับได้กล่าวว่าความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากความสำเร็จเท่านั้นนะครับแต่มาจากการเรียนรู้จากความล้มเหลวและความผิดพลาดของเขาเองนะครับและการรับผิดชอบและการเรียนรู้จากความล้มเหลวของเขาเนี่ยนะครับก็ได้ช่วยเขาเนี่ยได้พัฒนาแบรนด์ Microsoft มาจนถึงทุกวันนี้นะครับข้อสามครับการยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้นะครับซึ่งการสูญเสียและความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงนะฮะแต่มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเรียนรู้การยอมรับในความผิดพลาดเนี่ยนะฮะมันเป็นโอกาสแก่ตัวเองนะครับในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองต่อไปนะครับตัวอย่างเช่นนะครับคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับในการทำงานร่วมกับการเรียนรู้จากผู้อื่นเนี่ยผ่านการทำงานร่วมกับทีมของเขานะครับที่บริษัท Apple และการร่วมมือกับคนที่มีความรู้และความสามารถต่างๆซึ่งคุณสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาได้สร้างผลงานที่น่าทึ่งนะครับอย่างเช่น iPhone และ iPad นะฮะซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับซึ่งแบรนด์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การทำงานร่วมกันกับทีมนะครับข้อสี่ครับความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับความกล้าหาญที่จะเรียนรู้และปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆเนี่ยและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้คุณมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะครับเช่นคุณเนลสันแมนเดลานะครับเขาก็เป็นตัวอย่างของความกล้าหาญนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ผ่านการต่อสู้กับภาวะแบ่งชนชาตินะครับในประเทศแอฟริกาใต้นะครับซึ่งคุณแมนเดลาเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการต่อสู้นะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลกนะครับข้อห้าครับความมุ่งมั่นและการทำงานหนักซึ่งความมุ่งมั่นที่แท้จริงเนี่ยและความตั้งใจที่แข็งแกร่งเนี่ยนะฮะทำให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะทำงานหนักนะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จและความเป็นไปได้นะครับซึ่งคุณโอปราห์วินเฟรย์นะฮะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของความมุ่งมั่นและการทำงานหนักผ่านการทำงานที่เริ่มจากอาชีพดีเจที่ไม่มีชื่อเสียงนะครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานหนักของเขาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะครับได้สร้างชื่อเสียงในวงการโชว์โทรทัศน์และมีผลงานด้านการกุศลที่ส่งเสริมการศึกษาแล้วก็พัฒนาสังคมต่อไปนะครับในการมุ่งมั่นในการปรับตัวการทำงานร่วมกันและความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้คนแต่ละคนเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จต่างกันการที่คุณแตกต่างแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นนั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะครับมันเกิดจากแง่คิดและการกระตุ้นที่คุณนำเข้าสู่ชีวิตของคุณในการที่คุณรับรู้แล้วก็นำความคิดเหล่านี้เนี่ยนะฮะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นก้าวแรกที่ทำให้คุณแตกต่างและให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตต่อๆไปได้ครับ